ปอกมะพร้าว มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
มะพร้าวอ่อน น่าจะไม่มีเนื้อนะครับ
น่าจะไม่มีเนื้อ หาอยู่หากินตาม ธรรมชาติในเวลาพักเที่ยง เอามาปอก กินมะพร้าวดีกว่าไปซื้อ นะครับ ปีนเอาผาเอากินเอาครับดีกว่าไปซื้อกิน นะครับวิธีนี้ก็จะดีกว่า ก็ไม่แนะนำให้ไปซื้อ หน่อยๆเนาะมันลงลึก
อ่อนมาก
อ่อนมาก ดีมาก อืม เยี่ยม พาบินวันนี้ละ
โอ้อ่อนมากเลย แก่น กะลาก็อ่อน อ่อนมาก อืม
เออ เยี่ยม
อืม
แก้วแก้วแก้ว
ร้อย
ใส่แก้วนี่แก้ว
กะลาอ่อน อืม
โอ้โห
อ่ะแก้ว ชิมดู
พ่อพ่อพ่อโอ้โห
อืม
ใส่เลยห่วยข้างหมดละ